นี้มารับเฉาก๊วยนะคะ เป็นแค่น้องมานะคะ น้องได้แปดขวบค่ะไว้ติดตามกันนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ น้องอยู่ในห้องนี้นะคะ มารอรับน้องค่ะ แม่มารับหนูกลับแล้วนะคะขอบคุณตัวเล็กเลยลูกของเราโอเคโอเคเอาคุณลึกไปเยอะเลยแล้วลูกคุณลึกไปเยอะเลยใช่ไหมลูกโอเคกลับบ้านลูกกลับบ้านอ๋อโอเคเก่งมากแล้วลูกโอเคพาน้องกลับบ้านไปไป กลับบ้านแล้วรับน้องกลับบ้านค่ะ รับเฉาก๊วยกลับบ้านแล้วนะคะ กับตัวเล็กค่ะ นอนหลับปุ๋ยเลย เออกลับบ้านกันนะคะเด็กๆอ๋อเฉาก๊วยเก่งมากเลยลูก เพียวใจหยุดโรงเรียนเพื่อมารับหนูเลยนะลูก <laughs> ฝึกน้องกินนมเข้าเต้านะคะ หลับกันหมดเลย อืม เฉาก๊วยคอย ไปคอยแบบอืม อืมคุณแม่นะ แล้วก็น้องๆนี่ยังนอนอยู่เลย นอนอยู่นะคะ สามตัวนี้กินนม เฉาก๊วยเฉาก๊วยเฉาก๊วยลูกเฉาก๊วย ตะมุตะมิมากเลยนะคะขาวล้วนค่ะ อันนี้เปื้อนอึคุณแม่ค่ะ <laughs> ไหนลูกปากชมพูเลยลูก ขาวล้วนนะคะตัวนี้ตัวผู้ค่ะ เฉาก๊วยลูกเฉาก๊วยหนูมีความพยายามมากเลยตัวเล็ก หนูนั่งดูดนมเลยเหรอลูกหนูเพิ่งเกิดนะลูกหืม มีเพื่อนๆหนูเขานอนดูดเห็นไหมลูก น้องๆพี่ๆหนูลูก แต่หนูนั่งดูดเลยเหรอลูกงอขาด้วยลูก น้องขาวจั๊วะเลยสีชมพูเลยนะคะ ตะมุตะมิมากเลยอ่ะ อันนี้เหมือนพ่อเลยนะคะตัวนี้ตัวเมียค่ะ หน้าตาหนูตะมุตะมิมากเลยลูก หนูเหมือนพ่อมากเลยลูกมาร์คมาร์คหนูก็เหมือนพ่อหนูนะ อืม เฉาก๊วยอืม ขาวล้วนค่ะ ตัวเมียนะคะตัวนี้ไม่สิคะตัวผู้ค่ะ ตะมุตะมิมากเลยอ่ะขาวแบบขาวจั๊วะเลยไอ้เรื่องเหลืองนี่เปื้อนเออเองนะคะเนี่ย ตะมุตะมิมากเลยลูกอืม อืมขาวจั๊วะเลยค่ะกินเสร็จแล้วนะคะแล้วเรามากระตุ้นให้น้องนะคะก็คือฉี่นะคะก็คือจับตรงนี้แหละค่ะแล้วก็จับตรง น้องนิดนึงเอาสำลีชุบน้ำอุ่นเห็นไหมน้องฉี่ออกมาแล้วค่ะเห็นไหมคะ กระตุ้นให้น้องฉี่นิดนึงหลังจากที่น้องดื่มนมเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะน้องฉี่ออกมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะฉี่ออกมาเลยนะ จับเบาๆค่ะกระตุ้นน้องเบาๆค่ะเพื่อที่น้องจะได้ไม่ท้องอืดนะคะเห็นไหมฉี่น้องออกมาเยอะมากเลย เป็นชุบน้ำอุ่นนะคะก็คือในแก้วแบบนี้ค่ะ น้ำอุ่นนะคะสำลีนะคะมือเราต้องล้างให้สะอาดนะคะเสร็จแล้วพอน้องฉี่เสร็จปุ๊บกระตุ้นตรงตูดน้องนิดนึงค่ะเพื่อให้น้องอึนะคะเนี่ยกระตุ้นนิดนึงค่ะ แค่สำลีนิดเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ กระตุ้นให้น้อง อึออกมาก่อนนะคะเนี่ยน้องก็จะอึแล้วค่ะเหลืองๆเนี่ยค่ะคืออึน้องออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งคลอดวันนี้นะคะออกได้แค่นี้ค่ะ ทำแบบนี้ประจำหลังจากที่น้องดูดนมเสร็จแล้วนะคะน้องจะได้ไม่ท้องอืดนะคะจะได้สบายตัวนะเสร็จแล้วค่ะ อึออกมาแบบนี้เลยตัวเล็กเนี่ยนะคะน้องเป็นสีลายบัวค่ะ นี่หนูลายลูกบัวค่ะหนูเป็นตัวผู้นะคะ อืมเป็นตัวผู้ค่ะโอเคค่ะ น้องกินเสร็จแล้วนะคะน้องกินเสร็จแล้วจะให้น้องนอนอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะต้องจับน้องขึ้นมานะคะผ้าชุบน้ำร้อนนะคะเป็นน้ำอุ่นค่ะไม่ร้อนนะคะต้องให้แน่ใจนะคะว่าอุ่นๆนะคะ แล้วก็ถ้าน้องเป็นตัวผู้นะคะให้สะกิดที่เนี่ยค่ะตรงจุน้องนี่นะคะสะกิดเบาๆนะคะเนี่ยค่ะเพื่อที่กระตุ้นให้น้องฉี่ค่ะ เห็นไหมคะน้องก็จะฉี่ออกมาแล้วค่ะเหลืองๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือน้องจะได้ไม่ท้องอืดนะคะเวลาน้องกินนมเสร็จกระตุ้นให้น้องฉี่นะคะเนี่ยค่ะ น้องก็จะฉี่เบาๆค่ะไม่ต้องแรงนะคะฉี่เยอะเลยนะคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะออกมาเลยไหมคะ น้องก็จะฉี่เนี่ยค่ะ หนูฉี่เยอะเลยลูกอืมหนูฉี่เยอะเลย เนี่ยค่ะฉี่เยอะเลยลูกอืม อ่ะฉี่เสร็จแล้วคราวนี้ที่เหลือเราก็กระตุ้นตรงตูดน้องนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ กระตุ้นนิดนึงค่ะนิดนึงให้น้องได้อึออกมานะคะเพื่อที่จะให้ระบบลำไส้น้องปกตินะคะต้องกระตุ้นน้องนิดนึงค่ะ เนี่ยนิดเดียว ตรงตูดหนูนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ อืมเนี่ยค่ะอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้หนูไม่อึใช่ไหมลูกอืมแต่หนูฉี่ออกมาเยอะมากเลยลูก เนี่ยค่ะอันนี้น้องน้องเป็นตัวผู้นะคะหนูเป็นสีขาวล้วนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะหน้าสีชมพูเลยนะคะ ชมพูเลยนะคะเดี๋ยวสิตัวขาวล้วนเลยค่ะ นี่นะคะ